สวัสดีค่ะ อยู่กับแนนในช่อง luminan ช่องที่มีคนดูน่ารักที่สุดในจักรวาลชุบแป้งทอดกันอีกแล้วนะคะ จะบอกว่านอกจากเราจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องหอในแล้วนะคะ เรายังจะมีคอนเทนต์ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ เอาของอะไรไปหอบ้างดี ไปดูกันเลยค่ะ คือจะบอกว่าพอเราย้อนกลับไปตอนที่เราเข้าปีหนึ่งใหม่ๆเนี่ย เราก็มีความสงสัยว่า เอ๊ะ ฉันจะต้องเอาอะไรมาที่หอบ้าง ที่หอมีอะไรให้เราบ้างอะไรอย่างเงี้ย เอามาซื้อเอาข้างหน้าก็ได้ก็จริง แต่ว่ามันบางทีเราก็อยากจะเอามาจากบ้าน เพราะที่ว่าเราราคาถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้แนนก็เลยอยากจะมาเอามาให้ทุกคนดูว่าเราอ่ะทางเราอ่ะควรจะมีอะไรในหอกันบ้างนะคะ เพื่อที่จะให้มันครบครันทีเดียวไม่ต้องไปหาซื้ออะไรข้างนอกเพิ่มเติมกันอีก วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังจ้า มาเริ่มกันเลยตอนเรามาถึงหอใช่ไหม เราก็ต้องมีการแบบเก็บของย้ายของเข้ามาอย่างแรกที่เราต้องต้องมีเลยนะคะ ไม่ใช่รถมอไซค์แน่นอน เพราะว่าไม่จำเป็นขนาดนั้น เราอยู่ใกล้มหาลัยเราไม่ต้องมีมอไซค์ค่ะ แต่ถ้าจะมีก็สะดวกสบายดีนะคะ ขอบคุณนะคุณพี่ เราสิ่งที่เราต้องมีนั่นก็คือถุงสายรุ้งจ้านี่คือสำคัญมากเวอร์ ถุงในการใส่ของขนของแบกมาที่หอเนี่ยก็คือจะต้องสะดวกสบายนิดนึง ไม่ใช่แบบโอ๊ยขนตะกงตะกร้าขนแบกกล่องไปอย่างเงี้ยบางทีอ่ะมันก็สามารถก็จริงแต่ว่าอาจจะไม่สะดวก ถ้าเรามีถุงใส่ถุงรวดเดียวอะไรเงี้ยมันสะดวกดีนะคะแปดสิบบาทหนึ่งร้อยบาทอะไรเงี้ยหาซื้อได้ไม่ยากนะคะ ก็เอาไปสำหรับขนของเนาะมันสามารถใช้ได้อีกยาวไกลแน่ๆแหละ แล้วก็เอาไว้ใช้แบบเวลาเขาตรวจหอเราจะได้ยัดทุกอย่างลงไปแล้วมันจะได้ดูห้องเรียบร้อยสะอาดของไม่เยอะอะไรเงี้ยนะคะ กระซิบอย่าบอกใคร เราก็จะต้องอาจจะต้องมีความหิวใช่ไหมมาถึงห้องจัดของจัดของอะไรเงี้ยหิว เราก็ควรจะต้องมีอะไรคะพวก ของกิน อันนี้ต้องมีแน่ๆในหอ ไม่ว่าจะเป็นมาม่าปลากระป๋องต่างๆ ของแห้งข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ถ้าหอไหนอนุญาตให้ทำกับข้าวได้นะคะ ก็ขนไปเลยข้าวส่งข้าวสารนะคะ น้ำน้ำเปล่าอะไรเงี้ย เอาไปไว้ที่หอ standby ไว้นะคะ เวลาเราหิวเนี่ยบางทีขี้เกียจไง อันนั้นแหละในหอเราเองเลยนะคะ กดน้ำลงน้ำร้อนได้ ก็ควรจะมีอาหารนั่นเองนะคะ อย่างแรกนะคะ แล้วอาหารเนี่ยมีเฉยๆกินได้ไหม ยังไม่ได้ค่ะคุณน้อง น้องต้องมีอะไรภาชนะ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยชามแก้วไหกะละมังอะไรก็แล้วแต่ ช้อนส้อม แล้วก็แก้วน้ำ สิ่งที่เป็นภาชนะที่จะควรเอามา เอามาชิ้นเดียวพอ เป็นกล่องแบบ เป็นกล่องธรรมดา เออ กล่องที่แบบพลาสติกทนความร้อนนิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะ เพราะว่ากล่องแบบที่เป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าเป็นวงกลมก็แล้วแต่เนี่ย มันสามารถใส่ได้ทั้ง อาหารแห้งและอาหารเปียก จะได้อันเดียวจบไปนะคะ ไม่ต้องเอามาเยอะ แล้วก็แก้วน้ำนั่นเองที่มันทนความร้อน จะได้ใส่ได้ทั้งร้อนและทั้งเย็นนั่นเองค่ะ ทีนี้พอกินเสร็จหนูก็ต้องล้างจานนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นน้ำยาล้างจานและสกอตไบรท์แบบนี้นะคะ ต้องมีเอาไว้ อย่าทำให้มันสกปรกหมักหมมนะคะ น้ำยาล้างจานสกอตไบรท์เตรียมมาด้วย ไม่มีอะไรมากก็จบไปในส่วนของเรื่องของอาหารการกินนะคะ บอกอีกนิดนึงสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เอาไว้สำหรับการทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย ต้องถามที่หอดีๆว่าเขาอนุญาตให้เอาอะไรเข้ามาบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระทะไฟฟ้า กาต้มน้ำอะไรอย่างเงี้ย บางแห่งไม่ให้เข้ามาเลยนะคะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบไฟมงไฟไหม้อะไรอย่างงี้ได้นะคะ ก็ดูดีๆก่อน ก่อนที่จะเอามาเข้าหอของเรานั่นเองค่ะ ทีนี้กินข้าวเรียบร้อยแล้ว เรารู้สึกว่าจัดของแบบจัดของ โอ้โห เต็มไปหมดของเยอะมาก ทำไงดี ชั้นวางของค่ะคุณน้องคะ คุณน้องอาจจะต้องมีชั้นวางของเพิ่มในกรณีที่ของคุณน้องเยอะมากแบบไม่ไหวแล้ว พะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เฟอร์นิเจอร์ที่หอเนี่ยที่เขาให้มาให้เนี่ย มันไม่เพียงพอ หนูก็ควรจะซื้อชั้นวางของไปเพิ่มด้วย ชั้นวางของไม่เท่านั้น บางแห่งไม่มีชั้นวางรองเท้าให้ หนูก็ซื้อชั้นวางรองเท้าไปด้วยนะคะ จะได้แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเองเนาะ รวมถึงตู้เสื้อผ้าด้วย ถ้าบางแห่งไม่มี ก็ซื้อไปค่ะ มันเป็นเรื่องจำเป็นเนาะ อย่างงกเลย บางทีมันก็ต้องให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนิดนึง เป็นสัดเป็นส่วนเป็นโซนนะคะ เก็บของเสร็จแล้วรู้สึกว่าโอ้ ร้อน ร้อนจนนอนไม่หลับ เราทำยังไงคะ ตั้งแต่เข้าห้องมายังไม่ทำสิ่งนี้เลยค่ะ เปิดพัดลม พัดลมต้องเอาไปนะคะ เชื่อว่าแทบทุกหอไม่ค่อยมีพัดลมให้เราหรอก ก็ซื้อพัดลมเข้าไปด้วยตัวเล็กๆ พัดลมแบบที่มันขนาดกลางๆอะไรเงี้ย อาจจะมียี่ห้อที่มันแบบยืดหดคอ ยืดหดคอได้อะไรอย่างงี้เนาะ ก็แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน ความแรงขนาดไหน ความใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่ว่าขี้ร้อนแค่ไหนละกัน นอกจากนั้นแล้วปลั๊กไฟก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเช่นเดียวกันค่ะ บางทีในหอพักมีแบบเตาเสียบแค่หนึ่งอะไรเงี้ย บางทีมันไม่เพียงพอเราต้องเสียบคอม เสียบโทรศัพท์ เสียบนู่นเสียบนี่ พัดลมหลายอย่างใช่ไหม ก็เตรียมปลั๊กพ่วงไปด้วยเนาะ ปลั๊กสามตาต่างๆนะคะ เอาไปจะได้แบบสบายใจว่าเราจะต้องใช้ทันอย่างแน่นอนนะคะ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคนที่อยู่หอเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่ได้มีคอมพิวเตอร์ใช้แบบที่บ้านแล้วใช่ไหมคะ ก็ต้องซื้อคอมใหม่ เพราะฉะนั้นคลิปต่อไปอย่าลืมดูนะคะ วิธีการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กค่ะ นี่ค่ะ กดที่ตัว ไอ เลยค่ะ นั่นแหละจ้ะ ก็เลือกซื้อโน้ตบุ๊กกันให้เหมาะกับการใช้งานของเรานะคะ พอเรานั่งจนสบายใจแล้ว ร้อนๆ ร้อนๆ แบบหายร้อนละ แต่รู้สึกว่า โอ๊ย ยังไม่สะใจเลยคุณพี่หนูแบบเหงื่อใครเหงื่อใครออกมากมาย หนูต้องการอาบน้ำ สิ่งสำคัญในการอยู่หอคือเครื่องในการอาบน้ำนั่นเองเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแบบสบู่ ยาสีฟัน ยาสระผม แปรงสีฟัน ยาสีฟัน อะไรเงี้ย อย่าใช้ร่วมกับเพื่อนเลย เกรงใจเขา นึกออกไหม เราควรจะมีเป็นของส่วนตัว เออ ถ้าเป็นสบู่ยาสีฟันอะไรเงี้ย อาจจะพอใช้ร่วมกันได้ แต่ถ้าแปรงสีฟันเนี่ยก็คือ นั่นแหละค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามควรจะมีเป็นของส่วนตัว ไม่ควรจะใช้ร่วมกันนะคะ เกรงใจเขานิดนึงเนาะ จะได้แบบอยู่กันอย่างสบายใจ ไม่ ไม่ต้องมาด่ากันว่าแกใช้เยอะ แกใช้เยอะกว่าฉัน แกจ่าย แกจ่าย อะไรเงี้ย ยิ่งถ้าใครมีห้องน้ำแบบเป็นห้องน้ำในตัวใช่ไหม น้ำยาล้างห้องน้ำก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน แล้วก็แปรงขัดส้วมต่างๆ แปรงขัดพื้นต่างๆ อะไรอย่างงี้เนาะ เตรียมมาด้วย อุปกรณ์ทำความสะอาดอย่างอื่นด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ถูพื้น เอ่อ ไม้กวาด เอ่อ ที่ตักขยะ ที่ตักผง ถังขยะนะ ก็ต้องมีถุงดำ เออ เตรียมไว้ด้วย แล้วก็อาจจะเป็นถุงพลาสติกที่เราแบบถุงใบใหญ่ๆที่เราเก็บไว้ก็ได้เนาะ ประหยัดประหยัด แล้วก็น้ำยาที่แบบเอาไว้ ถูพื้นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็น option เสริมสำหรับใครที่แบบหนูอยากได้กลิ่นหอมหนูอยากได้ความสะอาดหนูอยากจะเดตออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่หนูเลยนะจ๊ะ อาบน้ำกันเสร็จแล้วน้องขาสลัดผ้ากันทิ้งหนูก็ต้องซักผ้าถูกไหมลูกค้าหนูก็ต้องมีตะกร้าผ้านั่นเองนะคะตะกร้าผ้าเนี่ยแนะนำว่าใหญ่นิดนึงไม่ต้องใหญ่มากแต่ใหญ่นิดนึงนึกออกปะเออให้มันพอเสื้อผ้าทั้งอาทิตย์ถ้าหนูจะซักแค่อาทิตย์ละครั้งหรือว่าถ้าใครจะอาทิตย์ละสองครั้งก็ไม่ต้องใหญ่มากก็ได้แต่เชื่อเถอะว่าเธอขี้เกียจแน่ๆอาทิตย์ละครั้งเธอก็เพียงพอขี้เกียจและมากพอแล้วอะไรเงี้ยนะคะก็ใบใหญ่ๆนิดนึงจะได้จุความจุได้พอแบบอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างงี้นะคะการซักผ้าหนูก็ต้องมีอะไรคะน้ำยาซักผ้าผงซักฟอกน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่จะถูกจริตกับสิ่งไหนนะคะถ้าอยากเป็นคุณพี่คุณพี่ก็จะมีความขี้เกียจที่จะแบบปรับผ้านุ่มแล้วซักผงซักฟอกแล้วพี่ก็จะเป็นอะไรอะน้ำยาซักผ้าอันเดียวจบไปเลยไม่ต้องสองสามขั้นตอนอะไรอย่างงี้นะคะแล้วที่สำคัญในการซักผ้าอยู่ที่หอค่ะน้องคะหนูต้องมีสิ่งนี้จำเป็นมากที่สุดถ้าไม่มีหนูจะซักผ้าไม่ได้นั่นก็คือเหรียญสิบ ไม่มีซักผ้าไม่ได้นะจ๊ะเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญใช้เหรียญสิบเท่านั้นนะคะหนูคะแลกเหรียญเตรียมไว้รอไว้เลยนะคะถ้าเกิดว่าไม่รู้จะไปแลกที่ไหนนะคุณพี่แนะนำค่ะไป บี ที เอส ค่ะแล้วก็แลกมาเลยค่ะแลกสิบบาทที่ บี ที เอส มาเลยค่ะมันก็จะได้มาเลยค่ะเป็นกอบเป็นกำเหรียญสิบต่างๆนะคะนั่นแหละก็ไปหาแลกเอามาเตรียมไว้เวลาซักผ้าบางทีเราก็จำเป็นฉุกเฉินอย่างเงี้ยก็ต้องรีบซักนะคะส่วนใครที่อยากจะซักแยกอยากซักผ้าสีผ้าขาวแยกกันแบบซักถุงเท้าซักชุดชั้นในไม่อยากจะซักลงเครื่องเราก็ควรจะต้องมีกะละมังใบน้อยที่เอาไว้ซักในห้องน้ำอะไรอย่างงี้ด้วยนั่นแหละราวตากผ้าก็ต้องมีนะคะซักผ้าเสร็จแล้วทำไมคะต้องตากก็ต้องมีราวตากผ้าแล้วก็ไม้แขวนเสื้อรวมถึงตัวหนีบต่างๆด้วยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะซักผ้าเสร็จแล้วก็ต้องมีความเหนื่อยและอยากนอนนะคะสิ่งที่สำคัญของการอยู่หอคือการพักผ่อนให้เพียงพอนั่นเองค่ะคุณน้องคะหนูก็ต้องไปเช็คดูว่าเฟอร์นิเจอร์ของเขาเนี่ยให้อะไรมาบ้างอย่างเช่นบางบางหออย่างเช่นที่หอที่จุฬาที่ตึกชวนชมเขาก็จะมีแค่เตียงกับฟูกให้ใช่ไหมคะก็จะไม่มีเครื่องนอนใดๆเลยเราก็ต้องซื้อหมอนเข้ามาเองหมอนข้างเข้ามาเองผ้าห่มก็ต้องซื้อมาเองรวมถึงชุดเครื่องนอนผ้าปูต่างๆนะคะก็ต้องซื้อเข้ามาเองด้วยก็เช็คดีๆว่าที่หอของเราเนี่ยเตียงขนาดกี่ฟุตจะได้ซื้อผ้าปูที่นอนถูกนะคะนั่นแหละก็คือสิ่งที่เราจะต้องมีในการนอนนะคะชุดชุดเครื่องนอนอย่างเงี้ยซื้อไปสัก สองสาม ชุดก็ได้ชุดเดียวมันงกอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบผลัดกันจะได้ซักบ้างอะไรบ้างไม่งั้นมันไรฝุ่นแล้วนอนทับหมอนปลอกหมอนนานๆเป็นไรเป็นสิวเพราะฉะนั้นรักษาความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนผ้าปูที่นอนบ่อยๆนะคะ อ่ะก่อนจะนอนได้เครื่องนอนครบเซตแล้วคุณพี่อยากจะเตือนไว้อีกอย่างหนึ่งนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหลายคนนะคะเคารพนับถือเอามาด้วยอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมเพราะว่าบางหอเนี่ยมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราแบบ ไม่สบายใจแล้วกันเนาะเอาเป็นว่ารู้กันคุณพี่จะไม่พูดถึงนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยถ้าเราสบายใจที่จะเอามาก็เอามาด้วยแต่ถ้าใครไม่ได้นับถือเนี่ยก็แล้วแต่นะคะก็คุณพี่ก็มีเหมือนกันเอามาให้สบายใจนะคะแต่ก็ไม่มีอะไรหรอกอย่าคิดมากเลยทำบุญทำทานไปนะคะอย่าลืมเอาพวงมาลัยมาไหว้เจ้าที่หอด้วยนะคะอันนี้คุณพี่ถึงจะเรียนวิทยาศาสตร์แต่คุณพี่ก็มีความเชื่อบางสิ่งบางอย่างอยู่ในใจเพื่อความสบายใจของเรานะคะเราก็ควรจะทำค่ะเหนื่อยมากเลยนะคะตอนนี้พูดไม่หยุดเลยทีเดียวเชียวค่ะนั่นแหละค่ะถ้าใครมีความเชื่ออะไรอย่างงี้ก็ ลองดูนะคะ ปฏิบัติตามทำนองคองธรรมนะคะ เพื่อความสบายใจของเราจะได้หลับอย่างสบายใจหลับลึกหลับสนิทตลอดคืนนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะคุณน้องคะคุณน้องนอนแล้วนะคะ ตื่นขึ้นมาแล้วนะคะ น้องคะน้องยังไม่มีชุดนอนเลยค่ะ น้องต้องเอาเสื้อผ้ามาด้วยนะคะ คุณน้องชุดนอนเอ่ยนะคะ ชุดชั้นในเอ่ยนะคะ ชุดนิสิตชุดนักศึกษาที่ต้องไปเรียนน้องก็ต้องเอามานะคะ แล้วก็ชุดไพรเวทนะคะเวลาใส่ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยออกล่าตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่น้องจะเตรียมมานะคะ แล้วก็รองเท้าแตะเผื่อใครห้องน้ำรวมแล้วแบบว่าจะต้องใส่รองเท้าแตะอะไรอย่างงี้เนาะนั่นแหละแล้วก็พวกเครื่องแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วใส่อะไรก็เอามาแล้วกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมอุปกรณ์เครื่องเขียนในการไปเรียนของเราด้วยนะคะ นั่นแหละนั่นก็คือทั้งหมดน่าจะหมดแล้วแหละมีอะไรอีกไหมไม่ควรจะมีอะไรแล้วถ้าใครร้อนก็ติดแอร์เพิ่มไหมตู้เย็นเพิ่มไหมอันนี้แล้วแต่เออเตารีดเตารีดมารีดผ้าด้วยนะคะอย่าลืมนะคะรวมถึงถ้าใครอยากจะอาบน้ำอุ่นนะคะเครื่องทำน้ำอุ่นอะไรเงี้ยติดต่อที่หอเอาเองนะคะ ประมาณนี้ไม่น่าจะขาดอะไรแล้วแต่ถ้าขาดอะไรเนี่ยแนะนำเม้นต์มาได้ค่ะว่าควรจะเอาอะไรมาเพิ่มอีกนะคะหรือว่าน้องคิดว่ามีความเห็นยังไงเนี่ยก็เม้นต์มาบอกกันได้อยากให้ทำอะไรต่อไปก็เม้นต์มาบอกกันได้เกลียดคุณพี่เกลียดจริตคุณพี่ก็เม้นต์มาบอกกันได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนมากๆเลยทีเดียวเชียวและวันนี้พี่พูดไม่หยุดเลยจริงๆนะคะก็ขอลาไปก่อนละกันแล้วก็ขอให้น้องๆนะคะเข้าหออย่างมีความสุขนอนหลับฝันดีวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย